ฟีฟ่าเดินเกมเปลี่ยนกฎตลาดนักเตะใหม่ ซึ่งเหมือนเป็นการเปิดไฟเขียวให้อัล ฮิลาลเดินหน้าล่าตัวโมซาลาห์มาร่วมทีมทันที และถ้าดีลนี้เกิดขึ้นคิงโมก็จะได้ลุยศึกสโมสรโลกแบบไม่ติดขัด ปัจจุบันซาลาห์ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลและอัล ฮิลาลก็จ้องคว้าตัวเขาไปแทนเนย์มาร์ที่เพิ่งถูกยกเลิกสัญญา ซึ่งตอนนี้ทีมเงินถังจากซาอุกำลังเร่งเครื่องเต็มที่ ล่าสุดเดอะเทเลกราฟรายงานว่าฟีฟ่าได้แก้กฎตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้เป็นกรณีพิเศษเพื่อให้นักเตะที่ย้ายทีมสามารถลงเล่นในศึกสโมสรโลก 2025 ที่อเมริกาได้ทันที โดยจะเปิดตลาดรอบพิเศษระหว่างวันที่ 1-10 มิถุนายนก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มแข่งในวันที่ 14 มิถุนายน ทั้งที่ปกติตลาดซัมเมอร์จะเปิดวันที่ 12 มิถุนายน พูดง่ายๆก็คือถ้าอัล ฮิลาลปิดดีลซาลาห์ได้ในช่วงวันที่ 1-10 มิถุนายน พวกเขาก็สามารถใส่ชื่อเขาลงเล่นในสโมสรโลกได้ทันที ซึ่งถือเป็นข่าวใหญ่เพราะลิเวอร์พูลไม่ได้เข้าร่วมรายการนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ